ก็วันนี้นะจะมาเป็น คลิปสอนเล่น Quilen ในตำแหน่งป่านะ อันนี้เราเริ่มเกมปุ๊บเราก็กดซื้อ ซื้อดาบดาบฟาร์มขั้นกลางขั้นกลางมาเลยนะขั้นกลาง เพื่อที่จะแบบเวลาเราออกออกไป gank ใช่ไหม เผื่อจังหวะมันได้เราก็ได้กด ผนิตนะมันจะกลายเป็น slow ฝั่งตรงข้าม แล้วเวลาฟาร์ม creep อะ ฟาร์มป่า Quilen มันไม่ใช่ตัวที่ฟาร์มไวนะขึ้นจัดว่าอยู่ในระดับกลางๆนะไม่ไม่ถึงขั้นช้าไม่ถึงขั้นไวนะ เราไม่จำเป็นต้องไป แท็กเลนกลางก็ได้นะ หรือจะไปแท็กก็ก็แล้วแต่เรานะแต่อันนี้แบบเราจะ รีบเอาสี่นะจะออกรีบออกไป gank นะ เวลา เวลาฟาร์ม creep เนี่ยให้ตีข้างหลังปุ๊บใช่ปะแล้วก็ creep มันจะหันหน้ามาตีเราปุ๊บเราก็พุ่งไปด้านหลัง เนี่ยสังเกตใช่ไหมแบบแบบว่าเวลามันหันมาตีเราปุ๊บมัน มันจะหันหน้ามาตีเราแล้ว เราก็อ้อมไปตีข้างหลังมันเนี่ยลองดู ผมก็อธิบายไม่เป็นคำพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าลองดูเอาจังหวะไว้ว่า เวลาเราตีเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหมพอจังหวะเราได้ปุ๊บแล้วก็กดสโลว์ใส่มัน เนี่ยพอคีปหันหน้าปุ๊บเราก็ไปข้างหลังเนี่ย มันจะทำให้เราฟาร์มไวนะ Quilen เวลาตีข้างหลังมันจะ ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ทำให้แรง rune ที่ใช้ก็จะเป็นความแน่นอนก็คือความแรงคีสามหก ใช้ rune นี้แน่นอน ส่วนตัวคิดว่านี่แหละดี rune นี้คือดีที่สุดแล้ว คงไม่ใช่แบบเจาะร้อยอะไรอย่างนี้หรอก เนี่ยช็อตนี้เราก็ต้องหาจังหวะนะเพราะว่าถ้าเนี่ยถ้าเราอย่างเราเข้าไปเนี่ย เนี่ยเราพลาดนะ อย่างนี้คือตอนแรกอะเรากะจะแบบว่าหาจังหวะนะแต่คือแบบ ช็อตนี้คือช็อตพลาดนะไม่ ไม่ไม่ควรทำตามนะ เนี่ยเราก็เสีย blue ไปด้วย อันนี้คือก็ค่อนข้างที่จะเสียหายนะ อย่างช็อตเมื่อกี้ใช่ไหมมันเป็นต้นเกมอยู่แล้วก็ เราเห็นฝั่งตรงข้ามสามตัวสี่ตัวเงี้ย ต่อให้เลือดครึ่งหลอด มันก็ไหลยากนะมันฆ่ายากนะ Quilen ต้องรอประมาณช่วงกลางเกมหรือไม่ก็ late game นะถึงแบบเข้าปุ๊บปั๊บแล้วก็ตายเลยนะ อย่างช็อตเมื่อกี้ต้องมีเพื่อนแบบว่า ช่วยเล่นกับเรานะแต่คือแบบเราเข้าไปคนเดียวไงช็อตเมื่อกี้ ก็เลยแบบว่าเป็นการพลาดไปนะ พยายามดู minimap นะแล้วก็สังเกตว่าเลนไหนพอจะ gank ได้บ้าง เนี่ยเวลาเราฟาร์ม creep กลางใช่ปะเราก็ต้องรอเนี่ยมันมีตัวแวบๆมากลางเห็นปะเมื่อกี้ สังเกตจาก minimap มันแวบมันแวบโผล่อยู่แวบหนึ่งอะ เวลาฟาร์ม creep ก็พยายามตีข้างหลัง creep มันนะมันจะมี เขาเรียกว่าแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของ creep อยู่เนี่ยตอนแรกคือปุ๊บเราก็ไปตีข้างหลังมัน พอตีข้างหลังปุ๊บใช่ไหม creep ก็จะหันหน้าละหันหน้ามาจังหวะนั้นอะเราก็จะ เดินไปตีข้างหลังมัน <laughs> พอเข้าใจกันไหมถ้าไม่เข้าใจก็ลอง ย้อนกลับไปดูว่าแบบเราเราตียังไงเนี่ย อันนี้คือเขาเข้ามานะ ช็อตนี้คือเราค่อนข้างเล่นยากนะต้องถอยออกมาก่อน เนี่ยมันหิวนะ เนี่ยช็อตนี้เราเข้าได้นะแต่ว่าต้องรอก่อน ระวังโดนมาหลอกปาด เราต้องหาช่องทางเนี่ยเฟนิกกิ้งไปแล้วมาหลอกปาดไปแล้ว เราต้องหาจังหวะการอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามดีๆนะไม่งั้นเราจะเสียหลักได้เนี่ยอย่างนี้เราฆ่าฆ่ามันได้นะทาร่า เขาเล่นค่อนข้างแหลมนะเนี่ยกด slow ไปแล้วก็ตีข้างหลังมัน เห็นปะ แบบ มันเป็นตัวที่ไม่ได้ฆ่ายากนะไอ้ ทาร่าเนี่ย คือต่อให้มันกด ulti ใช่ปะมันมีพลังแฝงแบบ รับ damage อยู่ต่อให้มันกด ulti แล้วก็มันเอาพลังแฝงรับ damage มาเนี่ยอย่างนี้แล้วก็เข้าไปในป้อมเลยแล้วก็ค่อยกดแข็ง เพื่อที่จะให้ไม่โดน stun จากลูเมียแล้วก็เผื่อแบบมีตัวอื่นตามมานะกดแข็งไว้ก่อนก็ปลอดภัยนะ เออมาอธิบายถึงทาร่าเมื่อกี้ก็คือแบบ ต่อให้มันเป็นทาร่าก็จริงนะแต่คือแบบ เรา burst เราแบบว่าเป็น damage burst burst ไปไงแบบเราตีหลังมันเรื่อยๆแบบ skill ใส่มันเรื่อยๆเลือดมันยังไงมันก็เด้งไม่ทันเรานะแล้วเรามีแอดแอตทิกช่วยตีด้วย เนี่ย creep กลาง แท็กเลนเพื่อนได้ก็แท็กไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวเขาจะด่านะ ไม่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจนนะถ้าฟาร์มแต่ฟาร์มแต่ป่าเนี่ยอย่างนี้เราก็เข้าไปหาเฟนิกซ์ อย่างนี้ต้องออกมาก่อนนะเพราะว่าเราแบบเสียจังหวะแล้ว ดีนะแบบยังได้เฟนิกซ์มาตัวหนึ่ง ก็ถ้ามีเสียงรถหรือว่าเสียงอะไรเข้าไปก็นั่นแหละขอโทษด้วย เมื่อกี้เพนใช่ปะเห็นเพน เราเห็นเพนเมื่อกี้มันอาจจะดักอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง เนี่ยอย่างนี้มันใครได้เลสไปวะ เนี่ย เราหลบ skill ไอ้มันได้ไอ้นี่ไป มันได้มันได้เลสไป แอตทิกเราแบบกด skill ได้ถูกจังหวะมาก ก็คือมัน มันโดน stun ทาร่ามันโดน stun จาก ulti แอตทิกแล้วก็โดนบอมยิง แล้วก็โดนเราตีตายไป ช็อตเมื่อกี้ที่เรายังไม่ออกมาฟาร์มเลยก็คือแบบ กลัวมันมีมีเพนพุ่งมานะเราต้องรอจังหวะสักแป๊บหนึ่งก่อนเนี่ยเพนมันอยู่ล่างเราเห็นแล้ว เพนอยู่ล่างปุ๊บเราขึ้นบนเลยขึ้นมาฟาร์มก่อน เพราะว่าเพื่อนเราไม่อยู่ใน ตำแหน่งที่ จะมา gank กับเราได้ เราก็ move มาเราก็ move มาดักรอมันก่อน เนี่ยอย่างนี้เราก็ออกไปเลยก็ได้ มาหลอกมันกระโดดมาแล้วนะ เราสังเกต ulti มันนะสังเกตว่ามันจ่าย skill มันใช้ skill อะไรอะไรมาแล้วบ้างนะมาหลอก ulti แล้ว ลูเมีย ulti แล้ว เห็นปะ เนี่ยเพนมันจะเข้า เพนเพนมัน skill หนึ่งมา
Morals pervades this place.
ไอไอเพนเนี่ยเนี่ยเราก็ตีทาราไปเห็นปะ เด้งเลื่อนเด้งก็จริงแล้วก็แล้วไงต่อ แล้วก็เนี่ยเรารอจังหวะนะเราออกมาก่อนเพราะว่าเพนมา อย่างเงี้ยมันพลาดแล้วนะมันพลาดนะช็อตนี้เดี๋ยวเราไหลนะถ้าเราไหลปุ๊บเราไหลมันต่อนะ เราไม่ต้องเข้าทาร่านะเห็นปะ เมื่อกี้เห็นทาร่าใช่ไหมแต่ว่าทาร่ามัน ulti ไปแล้วก็จริงแต่ว่า เรา รีบแบบว่า ulti ไปแล้วก็หาตำแหน่งของ mage ตำแหน่งของ carry มันเพื่อที่จะล้วงนะ เพื่อที่จะเอาเอา carry กับเอา mage มัน ไอทาร่ามัน ulti ไปแล้วเราฆ่ามันได้ชัวร์ๆก็จริงแต่คือแบบเอา carry เอา mage คุ้มกว่านะเนี่ยเห็นปะ ช็อตนี้คือเราได้เข้าไปเลย ยังไงก็ไม่รอดนะมันไม่มีทางรอด เลือดขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นเนี่ยลูเมียลูเมีย ulti อีกฝั่งก็ เป็นฮีโร่ damage เวทมนต์ มีลูเมียกับเพนนะ เกมนี้เราต้องเอา ต้องออกกันเวทนะ ออกทอย เนี่ยแบบช็อตไหนแบบว่าว่างๆ เราก็มาเอามังกรให้เพื่อน เพื่อที่จะเพิ่มการเงินเพิ่มเลเวลให้เพื่อน เกมนี้ควรที่จะออกเป็น รองเท้าต้านสถานะนะ รองเท้าสีฟ้า ไม่ใช่กันเวทนะ เป็นรองเท้าต้านสถานะที่มันเพิ่มต้านสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ถ้าเราโดนลูเมีย ulti มาแล้วก็ ถ้าโดนมาหลอกกระโดดมา ปุ๊บเราก็อาจจะโดนเพนเข้า อาจจะไม่ได้ขยับ อาจจะตายฟรี แต่ว่าอันนี้มันเป็น สไตล์ส่วนตัวของเราไง เราออก เราจะออกเป็นเป็นบูทวิ่งไวมาก่อน ต้นเกม แต่ว่า late game เนี่ย เราก็เปลี่ยนอยู่แล้วแหละ เราเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันสถานะอยู่แล้ว เนี่ยหาจังหวะเข้าข่วนปุ๊บ ที่จริงเมื่อกี้ถ้าตามต่ออาจจะได้เฟนิกซ์แล้วนะ แต่คือแบบ เราแค่เอามันเจ็บก่อนนะ เอาให้มันไล่กลับไปอ่ะ เพราะว่าถ้าตามต่อแบบ อาจจะโดนอย่างอื่นส้นตีนตามมาได้นะ เราอาจจะตายเลย แล้วก็ อาจจะแพ้ไฟ อย่างนี้รวยนะ เนี่ยรถเป็นหลายคันเลย
The stench of morals pervades this place.
ลูเมีย ulti มาแล้วเมื่อกี้ เราสามารถเล่น team fight ได้เพราะว่ามัน ulti แล้ว เนี่ยเห็น mage ปุ๊บจ้วงตาย เห็นปะ ก็จ้วงเข้าไปต่อ เพนมันตาย คือถ้าเพนมันตายอ่ะ เพนตายลูเมียตาย ไม่มีตัวไหนที่สามารถ ฆ่าเราได้แล้ว แบบพุ่งมาหรือว่าหยุดหรือว่าช็อตเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย อันนี้เราเห็นตัว key หลักมันตายใช่ป่ะ เราก็มาฉวยโอกาสเอา Dark Slayer เพราะว่า ทีมมันยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะมา แย่ง Dark Slayer นะ เนี่ยเพนเพนเพิ่งเกิดนะ แล้วก็ลูเมียก็เพิ่งเกิด ยังไงมันก็ไม่มี skill อะไรต่างๆมา มา last shot เรานะ เนี่ยเราก็ต่อได้ต่อไปเรื่อยเห็นปะครึ่งหลอด อย่างนี้เอาตายได้เลยนะเนี่ย เห็นปะ มันกด ulti ปุ๊บใช่ปะทาร่ามันเสียเลือด เพราะว่า ulti ทาร่า skill ทาร่าเวลากดปุ๊บมันจะเสียเลือด แล้วก็มันจะได้เลือดคืนมา เนี่ยเราก็รีบไปช่วยโจ๊กเกอร์ อู้หูแต่ว่าแลกมาโจ๊กกดเกิด โจ๊กเกิด โจ๊กกดเกิด <laughs> เออลิ้นพันกัน อย่างนี้เราปล่อยแม่งมาเลยนะมังกรเนี่ยเรารอได้มัน เหลือเฟนิกซ์กับลูเมียรอจังหวะได้มัน แต่ว่า เข้าไปแบบว่าหยอกหยอกมันก็พอ ให้มัน skill เพราะว่าถ้าเราโดนมัน skill สองผลักแล้วก็หรือว่าแบบ ถ้ามันติด passive อะเป็นวงวงกลมๆใหญ่ๆอะ แม่งเราโดนติด stun ยาวๆอาจจะตายคาป้อมได้ เห็นปะเมื่อกี้มันปากงจักรมาลูเมีย อย่างนี้เราได้บาแลกมาแล้ว ได้มาสองทางคุ้มคุ้มแล้ว เนี่ยขึ้นบ้านได้นะ เนี่ยตี ตีไปก่อน เพนมันมีเพน เนี่ยคือถ้าเราฝืนตีบ้าน อันนี้ creep หมดแล้วนะ creep หมดเนี่ยเราพลาด คือช็อตนี้ช็อตโง่ช็อตโง่มากๆนะ คืออันเนี้ยวิเคราะห์การเล่นของตัวเองได้เลยนะคือแบบเป็นช็อตที่ ช็อตช็อตพลาดเรียกว่าช็อตพลาดแล้วกันนะคือถ้า ถ้าเราตีบ้านใช่ไหมตอนแรก ที่ที่ creep เข้าไปแล้วเราตีบ้านฝืนตีบ้านตั้งแต่ตอนแรก คือ บ้านก็น่าจะแตกนะ จริงๆนะบ้านก็น่าจะแตกไปแล้วนะน่าจะชนะไปแล้วแต่คือแบบเรา ติดตลกติดเล่นนะอันนี้ก็เกมก็กลับมาเป็นฝั่งมันนะแต่คือยังดีนะที่แอตทิกเราแบบ มาไล่แล้วก็มา ไม่ไม่มีใครตายนะไม่มีใครเสียชีวิตนะ เนี่ยลองกอกลับไปดูได้นะช็อตเมื่อกี้คือ เรามี Omni Arm นะยังไงถ้าเราแบบใช้ skill แล้วก็แบบ หามุมตีบ้านอะ อาจจะแตกนะอาจจะแตกได้เลยแหละแตกได้เลยแหละใช่ใช่ แต่เรากับเพื่อนเราก็นั่นแหละ ติดแบบว่าฆ่าก่อนนะต้องฆ่าก่อน <laughs> ช็อตนี้ก็ มองข้ามไปก็ได้นะ ช็อตพลาดเป็นช็อตพลาดของตัวเอง
It's about winning and losing.
เนี่ยมันเห็นเรานะไม่รู้มันเห็นได้ไงนะคือเรามาดักอยู่ก่อนแล้วนะหรือว่ามัน อยู่ หรือว่ามันแบบว่ามาอยู่ตรงนี้ตั้งนานไอ้พุ่มข้างหน้ามันอาจจะอยู่พุ่มข้างหน้าตั้งนานแล้วแต่อันนี้เพนมันแบบว่าจะเอาเราให้ได้เลย คือมันอะฆ่าเราได้นะเพนอะ มันฆ่าเราได้นะ แม่งมันเป็นตัวที่แบบแรงแรงมากเพนอะ มันจะฆ่าเราก่อนแต่คือมันมันพลาดไง เนี่ยแล้วก็เปิด dark เพราะว่าเพนกับลูเมียก็ตาย แต่เกมก็เราเราก็คุมแบบได้อยู่นะเพราะว่าบาแลกมันแตกไปสองทางแล้วก็ป้อม ป้อมเราอะ ยังอยู่ครบยกเว้นเลนกลาง เวลากด ulti เนี่ยพยายามแบบว่าอ้อมนะอ้อมเลยอะเรียกว่าอ้อมเลยอะแบบอ้อมโลกเลยอะ แต่ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหแม่งอ้อมไปสองสามโขดหินขนาดนั้นนะ คือแบบอ้อม พยายาม อย่าให้ศัตรูเห็นแบบว่า เงาเราอะเพราะว่า เงาก็คือแบบเวลา Quilen มัน ulti ใช่ปะมันจะทิ้งแบบ ทิ้งเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยเป็นเงาเงาเนี่ยม่วงม่วงไว้นะแบบ เป็นลำแสงมันจะทิ้งลำแสงไว้นะ ขึ้นอยู่กับ skin ที่ใช้นะ ก็คือแบบว่าพยายามอย่าให้มันเห็นนะเพราะว่าถ้ามันเห็นแบบ ลำแสงเราอะแล้วก็ บางบางทีอีกทีมมัน ออกแหวนนะมันกดเปิดไอคนที่มือไวๆเนี่ยมันกดเปิดแหวนเลยนะ roam อะสมมติอีกฝั่งเป็น roam เป็นอารัมอะไรเงี้ยแบบตัวจับเงี้ย แม่งกดเปิดแหวนปุ๊บมันจับเรานี่เรียบร้อยนะ จองศาลาได้เลย
Power is everything.
คือแบบอ้อมอะมันมีแบบว่าการอ้อมอยู่นะแบบ พยายามหาจังหวะดีๆนะแบบอันนี้ลูเมีย ulti นะ ช็อตนี้แบบท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วเราต้องรอจังหวะก่อน เนี่ยรอเลย หาเนี่ยสแกนหา carry หา mage มัน แต่ช็อตนี้เราเล่นได้เนี่ย มันเป็นทาร่าจริงแต่เราตามไปเก็บ เราอย่าไปเสียเวลากับทาร่าเนี่ย ช็อตนี้เราไหลนะเนี่ยเรารอมันกิ้งก่อน สังเกตสังเกตว่าเมื่อกี้เราแบบไม่พุ่งไป หลังจากที่เราฆ่าลูเมียเสร็จ skill เรา reset ใช่ปะเมื่อกี้ เราไม่ ulti แล้วก็เราเราเรา เราไม่กด skill สองพุ่งไปโดยทันทีเพราะว่าเรารอ เพราะว่าเรารอจังหวะให้ เฟนิกมันกิ้งไปก่อน เพราะว่าถ้าเราพุ่งไปใช่ไหม เราพุ่งไปก่อนแล้วมันกิ้งหลบเราเสียจังหวะ เราก็เลยรอให้มันกิ้งไปก่อนแล้วก็ค่อยพุ่งตาม เนี่ยช็อตนี้เราก็ต้องควรตีบ้านนะแต่คือเรา ติดเล่นนะยังติดเล่นอยู่นะช็อตนี้ คือตีบ้านคือจบไปจบแล้วนะ ติดเล่นนะช็อตนี้อยากอยากฆ่าก่อนไง ก็ คนที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามนะแนะนำช็อตเมื่อกี้คือแนะนำว่าให้ตีบ้านจบเลยนะแบบ ใช้ skill สองตีบ้านแล้วก็ ulti ตีบ้าน คือยังไงก็แตกนะ แล้วก็ skill หนึ่งเพราะเมื่อกี้มันมี creep อยู่ หนึ่ง skill หนึ่งตีบ้าน skill สองตีบ้าน ulti ตีบ้านยังไงก็แตก เพราะเรามี Omni Arm แล้วก็ของตันแล้ว
And wrong.
คนดูอยู่ก็อย่าทำตามนะ สองช็อตเลยที่จริงจบบ้านได้ตั้งนานแล้วเมื่อกี้ เนี่ยช็อตนี้เราออกมาก่อน เมื่อกี้คือ creep แบบว่า super creep เข้าสามทางเลยนะเราจบบ้านคือจบได้แน่นอนนะ <laughs> แต่เพื่อนเราก็ถอยมาเพื่อนเราก็บ้าจี้ตามเรานะช็อตนี้ก็ฆ่ามันเลยนะเนี่ย เพนมา หลบก่อน เวลาเพนมาเนี่ย เวลาเพนมันจะ ulti มา เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแบบอักอักขระหรือว่าแบบ สัญลักษณ์พิเศษสัญลักษณ์สี สีเลือดเลือดหมูอะไรตรงพื้นนะตรงพื้นตรงจุดที่มันจะมานะให้สังเกตตรงนั้นนะ แล้วก็เราจะ ดักรอมันหรือว่าจะหนีมันก็ตามใจเราขึ้นอยู่กับรูปเกม เนี่ยอันนี้เราควรที่จะไปเอา dark ก่อน แต่ว่าเพื่อนเราก็จะ fight ต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยเอา dark ก่อนชัวร์สุด ก็มีช็อตแบบว่าติดเล่น ช็อตติดเล่นนะเขาเรียกช็อตติดเล่นสองช็อตนะก็คือที่จริงจบบ้านได้แล้ว ก็ถ้าถ้าคนดูอยู่เนี่ยแนะนำว่าไอ้สองช็อตนั้นนะแนะนำว่าให้จบบ้านนะเนี่ยเราก็ตีมันเนี่ยเราอ้อมไปหาตัวเนี่ยเพนมันพุ่งมาใช่ปะมันพุ่งมาใส่อย่างนี้มันพลาดแล้ว ไหลนะช็อตไหล เวลาเรา ulti เนี่ยพยายาม สแกนหาหาพวก carry หา mage หาป่าฝั่งฝั่งตรงข้ามนะ พวกแท้งอะไรเงี้ยแบบเรายังไม่ต้องไปสนใจมันนะยกเว้นแบบมันเลือดน้อยจริงๆแบบเราสามารถฆ่าได้ มีมี trick มีอันนี้ก็เอ็นเอ็นบ้านไปเลย มี trick ในการหา พวก mage พวก carry ฝั่งมันก็คือ ส่วนใหญ่มันจะยืนอยู่หลังๆเลยนะยังไงมันก็ตำแหน่งการยืนเนี่ยไม่ไม่ยืนในพุ่มก็ยืนด้านหลังๆนะพวกเนี้ย เราก็อ้อมไปเลยแบบสมมุติแท้งมันยืนค้ำหน้า fighter มันยืนค้ำหน้าให้อยู่ เราก็ wind walk เราก็กด ulti เข้าไปในหญ้าเลยหรือหรือไม่ก็แบบ สแกนหาด้าน มันจะยืนอยู่ตรงหลังๆอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั่นใจเลยว่ายืนยืนอยู่หลบหลบหลังๆอ่ะ หรือไม่ก็ยืนในพุ่มหรือไม่ก็ หาช่องยิงอยู่หลังกำแพงนะ พวกข้างหินอะไรเงี้ยตามในพุ่มอะไรเงี้ยมันจะยืน พวก carry พวก mage มันจะยืนอยู่นะอันนี้ก็ชนะไปนะ ก็เราฆ่าไปสิบห้าตัวนะ ทีมเราอันนี้ก็ น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ระดับประเทศนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Quilen ป่า ก็เราจำเป็นต้องออกทอยนะเกมนี้แต่คือ เพนเขาไม่ค่อยได้เข้าถึงตัวเราเท่าไหร่เราก็ ออกเป็นก่อเกิดก็ได้นะแล้วแต่แต่คือแบบ เราไม่อยากประมาทไงก็เลยออกทอยมาดีกว่านะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับ Quilen ป่า